สนับสนุนโดย VR Leo ต้องบอกเลยครับว่าเชฟอาร์ตนั้นเป็นนักสร้างสรรค์อาหารตัวจริงนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารแต่ละจานนั้น จะสร้างความประหลาดใจได้อยู่เสมอ และนอกจากลูกค้าจะไม่สามารถเลือกเมนูที่ทานได้แล้วครับ ในแต่ละวันนั้นเชฟอาร์ตจะให้บริการลูกค้าเพียงแค่วันละ1โต๊ะเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหากใครไม่โทรจองคงเป็นเรื่องยากที่จะได้ชิมอาหารฝีมือของเชฟอาร์ตครับ
เอามะเขือเทศหน่อยจ้ะ อ่ะ เอา2กล่อง เอาเห็ดหน่อยจ้ะ เอาเห็ดให้สัก2 ขีด
อันนี้จะทำอะไรครับ
ส่วนพวกนี้ผมจะซื้อไปแล้วก็เอาไปเลือกใช้ว่าจานไหนควรใช้อะไรทีเอาเสาวรสให้2 ถุงนะไหมจ๊ะ
อาหารฝรั่งใส่เสาวรสด้วยเหรอ
เอาไปทำเป็นซอสครับ ซอสสับปะรด ได้คิดเมนูใหม่ๆขึ้นมา เอาสับปะรดมาทำเป็นพวกซอสอะไรพวกนี้ผมว่ามันอร่อยดี
เอ๊ะอะไรที่จะมาอยู่ในหัวเชฟแต่ละวันนี่ก็ต้องเดาเอาเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ มันก็สนุกดี คือเรา plan เมนู แต่ตัวส่วนประกอบต่างๆเนี่ย เราค่อยไปเอาหน้างาน
อ๋อ
ซื้ออะไรแล้วก็ไปคิดเอา
มะกรูดใส่ป่ะ
มะกรูดไม่ได้ใช้ หรือว่าอยากจะให้ผมไปลองทำให้ทานดูไหมล่ะ
เออลองไหม
ได้
เชฟว่าเชฟเริ่มแบบ
ครับ
เห็นของสดเห็นของเงี้ยแล้วเกิดเป็นภาพเมนูอาหารตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
นานแล้ว10 กว่าปีแล้ว เพราะว่ามันก็ต้องคิดไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อืม
หน่อไม้นี่หน่อไม้ทำอะไรได้บ้าง
หน่อไม้ป่าเลยเหรอ
เขาบอกมันหวานว่าคะหนูไม่เคยชิม
เดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปใส่พาสต้าได้
เออ
ผมได้ texture มันนี่แหละ เพราะว่าพวกนี้มันก็จะมีรสชาติมันนิดนึง แล้วก็จะมี texture กรอบๆนิดนึง
อ๋อ นี่คือปากน้ำออกไปนิดนึงก็อ่าวไทยแล้วแปลว่าของเราสดจริงๆเพราะเรือเข้ามาถึงตรงนี้เลย
ใช่ ใช่แล้วครับ
ถ้าปัจจุบันนี้ให้ว่ายน้ำข้ามจากนี่ไปฝั่งนู้นไหวป่ะครับ
โอ้โห คงจะไปโผล่นู่นเลยมั้งครับ ตอนนี้คงว่ายไม่ไหว เพราะว่าเห็นอย่างเงี้ยผมเคยว่าย ยากมาก
แล้วตอนสมัยตอน
800 เมตร
ที่เป็นนักว่ายน้ำนั้นว่ายวันหนึ่งซ้อม
ครับ วันหนึ่งก็เช้าเย็นก็รวมๆก็10
เยอะไหมครับ
กว่ากิโลได้
โห
ใช่
ว่ายวันละ10 กิโล
กว่า
10 กว่ากิโล
ใช่
ผมจะเป็นปลาอยู่แล้วเชฟ
เช้า
ตอนที่
เรื่องหยุดว่ายน้ำ
คือตอนนั้นเชฟเรียนอยู่ที่อเมริกาด้วยเหรอครับ
ไปเรียนด้วยแล้วก็ไปซ้อมว่ายน้ำ
ครับ
ที่ฟลอริดาครับรุ่นเดียวกับฉลามนุกนะครับ
ฉลามนุก
รัฐพงศ์
อ๋อ
ใช่นิธิอะไรพวกนี้
แล้วก็เลยมีช่วงหนึ่งหยุดว่ายน้ำไป
ใช่ครับมีช่วงหยุดว่ายน้ำเพราะว่าตอนนั้นกลับมาผมว่ายผมมาแข่งแล้วผมว่ายไม่ค่อยดีด้วย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เตรียมตัวได้ไม่ดีพอสำหรับจะแข่งพอกลับไปปุ๊บผมก็เริ่มรู้สึก มา เฟลนิดนึงแล้วก็เลยเบรก ตอนช่วงเบรกเนี่ย เราก็ได้ตื่นสายหน่อยได้เตะบอล
ครับ
ได้เล่นโรลเลอร์เบลดก็เลยทีนี้เริ่มติดใจ คนดูแลหอพักนะครับหอที่โรงเรียนประจำเนี่ย เขาก็จะเป็นคล้ายๆเป็น advisor ด้วย
ครับเหมือนครูแนะแนว
ใช่ประมาณงั้นผมก็คุยเรื่องอาหารกับแกบ่อยส่วนตัว
เป็นฝรั่งใช่ไหม
เป็นฝรั่งครับเป็นอเมริกันแกก็เลยบอกว่าเนี่ยมีญาติเขาเรียน culinary school
ครับ
อ่าฮะ
Culinary School คือ
ตอนนั้นผม เมื่อย้อนกลับไปสัก20กว่าปีก่อนไอ้คำว่าไอ้ culinary school ผมยังไม่รู้จักเลยมันคืออะไร
ครับ
อ่าฮะ เขาบอกเนี่ยเขาสอนทำอาหาร
อ่า
สอนทำอาหารเขาก็จบออกมาแล้วเขาก็เนี่ยทำงานเปิดร้านอาหารเป็นเชฟอะไรเงี้ยก็เลยแบบจุดประกายเราเลยคิดแล้วต้องทำ
แล้วคิดแล้วทำเลยนี่คือหมายความว่าจะไม่เรียนไม่ว่ายน้ำแล้วเหรอครับ
ตอนนั้นก็เลิกเลย
เลิกเลย
ใช่
ทำไมถึงเราถึงชอบทำอาหาร
ก็ครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่คุณแม่ผมเป็นแม่บ้านก็จะทำอาหารแต่ละวันบนโต๊ะอาหารนี่อาหารก็มี6-7อย่างทุกวัน
เข้าครัวบ้างไหม
เข้าครัวครับเด็กๆชอบไปช่วยคุณแม่
ครับ
เป็นลูกมือเป็นอะไรเงี้ยแม่ผมใช้ทำอาหารแม่ผมใช้เตาอังโลเตาถ่านเนี่ยผมก็มีหน้าที่จุดเตา
ไข่อะไร ไข่แดงอะไร
ไข่เค็มไงที่เรายำร้านข้าวต้มมายำไข่แดง
อ๋อผมไม่รู้เรื่องเลย
แล้วก็ต้องเอาไปตีหน่อย
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
<laughs>
ทำอาหารมัน เขาเรียกว่ามันค่อนข้างจะจุกจิกก็ต้องเป็นคนที่ชอบ
นี่ปู
มีปูเนื้อไหมจ๊ะ
ปูเนื้อเหรอคะ
ใช่
มีค่ะ
เอากล้ามใหญ่ๆหน่อย
กล้ามใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ไหม
ใช้ได้เลยโอเค
ได้ไหม
เชฟจะเอาไปทำอะไรครับ
ครับ เอาไปทำเป็นอันนี้เดี๋ยวเอาไปทำเป็นพาสต้าแล้วก็เอาปูไข่เนี่ยนะ
ปูไข่เอาตัวใหญ่
เดี๋ยวเอาไข่ปูไปทำด้วย
โอ
ใช้ส้องอย่างรวมกัน
แค่พูดก็ <laughs> ไหลแล้วอะ
เอาไข่เยอะๆจ้ะ
ดูยังไงอะดูยังไงอะ
เอาไข่เยอะๆนี่ไงไข่เยอะๆนี่ไงเนี่ยเวลาซื้อก็ต้องแงะไข่มันแงะแบบนี้
ดูยังไงอะ
แต่อันนี้ไม่ต้องแงะแล้วอันนี้เยอะแล้ว
บวมเลยใช่ไหม
ไม่เอา
<laughs> โอเคใช่ไหมเชฟ
แหม
โอเคครับ
ครับ คืออย่างเวลาเราทำอาหารแบบ book seat เนี่ย
ครับ
คือรับจำนวนคน
นับจำนวนคนแล้วก็เมนูจะเปลี่ยนไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งอาหารเราก็จะไม่ได้สั่งเยอะมาก
ๆใช่ครับ
แล้วทำไมวันนี้ถึงคิดเมนูปูขึ้นมาครับ
เป็นเมนูใหม่ที่ได้ลองทำแล้วทำออกมาแล้วมันดู สวยด้วยแล้วก็ดูรสชาติโอเคด้วยใช่
นะ
ช่วงนั้นเรียนได้สักปีหนึ่งมันมีเรื่องค่าเงิน
ครับ
IMF ก็เลยขอพ่อกลับมา แล้วก็
เพราะว่าค่าเรียนแพงขึ้นนะ
ใช่มันแพงขึ้นแล้วผมก็คิดว่า เลยขอพ่อกลับมาเรียนที่เมืองไทยตอนแรกพ่อจะไม่ให้กลับ
อ่า
บอกว่าเรียนที่ไหนก็ได้ไม่หมายแต่ก็คือจะตั้งใจเรียน
แล้วเขามีแต่พ่อบอกเราว่าเราเรียนที่ไหนก็ได้อันนี้เราบอกพ่อ
ใช่เพราะผมถูกสอนมาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กก็คือทำอะไรก็ทำให้มันดีที่สุด
เออ
เพราะว่าผมเชื่อว่าความมุ่งมั่นว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเรามันไม่อยู่ที่สถานที่
อืม
ก็เลยกลับมา เรียนที่ เมืองไทย
ครับ
สมัยเรียนใหม่ๆได้มีโอกาสไปทานอาหารฝรั่ง
ครับ
อาหารฝรั่งเศสที่นอร์มังดีโอเรนเตน
อืม
กินอาหารจาน
ดังมากที่นอร์มังดีสมัยก่อนในยุคนึงนี่เป็นร้านอาหารขึ้นชื่อของเมืองไทยเลย
ใช่ตอนนั้น กินอาหารจานแรกใช่จานแรกปุ๊บกินเข้าไปบอกเพื่อนที่ไปด้วยกันบอกว่าเนี่ยเราต้องทำไม่ได้
อ่าซึ่งว่าที่นอร์มังดีนั้นเชฟเป็นเชฟฝรั่ง
เชฟฝรั่งครับ
แต่เราเป็นคนไทยเราบอกเราต้องทำให้ได้แบบ
ใช
ไอ้คนนี้ทำ
่ใช่แล้วยังจำรสชาตินั้นได้
ครับ
พอเรียนจบผมไม่ได้มีโอกาสไปทำงานที่เนเธอร์แลนด์
ครับ
อ่าฮะไปทำงานเป็น ห้องอาหารฝรั่งเศส
อืม
นะฮะอยู่ในโรงแรมเล็กๆนะฮะจบ
ครับ
contract ปุ๊บกลับมาเมืองไทย
อ่า
ก็บอกพ่อว่าอยากทำร้านเอง
ผมจำได้แม่นว่ามันเป็น ร้านอาหารเล็ก
มีอยู่สัก10โต๊ะ
ๆเออ
เล็กๆไม่เยอะครับน่าจะเป็นร้านแรกๆน่าจะเป็นร้านแรกเลยที่เจ้าของร้านเด็กที่สุด
อ่า
ตอนนั้นอาจจะ ร้านอาหารประเภทที่เชฟเป็น owner เองเนี่ยน่าจะมีน้อย
ครับ
ก็ได้ออกสื่อมันก็เหมือนก็เป็นการโปรโมทไปในตัว
พอเราได้เป็นเชฟที่ออกทีวีปุ๊บ feedback มันส่งผลต่อ
มัน
ร้านอาหารดีเลยไหมครับ
ก็ดีนะครับก็มีคนรู้จักมากขึ้นมีลูกค้าที่เป็นแฟนรายการก็อยากจะมาลองมาอะไรเงี้ยมากขึ้น
อืม ครับ ไอ้เรื่องของการเป็นคนที่ชอบทำอะไรแล้วทำเลย
ก็
แบบพอเกิดอะไรปุ๊บไม่เคยปล่อยให้มันหลุดผ่านไปเนี่ย
อือหือ
มันเกิดขึ้นตอนเด็กๆมีเกี่ยวกับเรื่องของอาหารมีไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ผม จะทำแบบอย่างนี้ครับเวลาเห็นใน magazine เอ้ยอาหารจานนี้มันสวยน่ากินแต่เราไม่รู้หรอกว่ารสชาติเป็นยังไง
ครับ
แต่เราอ่าน เราดู ingredients
ส่วนประกอบส่วนผสม
ส่วนประกอบส่วนผสมดูวิธีการทำ มันแล้วก็อิ่มพอจะจินตนาการได้ว่ามันควรจะรสชาติมาเป็นประมาณแบบนี้
ครับ คือแค่ไปเปิดอ่านปุ๊บ จินตนาการออก กลับถึงบ้านลองทำเลยป่ะครับ
ทำครับ
เอางี้ไหนๆทำอะไรทำเลยเรากลับบ้าน
อ่าฮะ อือฮึได้เลย
ไปทำอาหารทานกันเลยไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวเอาอาหารที่เราซื้อจากวันนี้เลยไปลองกันทำกันดู
ใช่ ไป ไป คนที่สามารถคิดแล้วทำเลยนั้น จะต้องเป็นคนที่มีความกล้าตัดสินใจและก็ความมุ่งมั่นสูงนะครับ นั่นอาจเป็นเพราะว่าเชฟอาร์ตเองเคยเป็นนักกีฬามาก่อน จึงทำให้เขามีคุณสมบัตินี้อยู่ในตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ